คะตอนนี้อยู่กับช่องช่างพงไอเดีย ชาแนล นะคะ ตอนนี้ก็เลิกเรียนเพิ่งกลับมาถึงบ้าน พ่อน่าจะปรับเกรดให้พื้นมันเท่ากันเพื่อเวลาเล่นมันจะเล่นง่ายนะคะ มันก็จะควันๆหน่อยแล้วก็อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ จะหาที่หลบแดดแป๊บนึง แต่ว่าถ้าเราไปอยู่ทางนู้นเราก็จะเจอควัน ก็ตอนนี้ก็ไอเดียกำลังทำไปตัวตาข่ายฟุตบอลอยู่นะคะ ตอนนี้ได้ลูกบอลมาแล้วเหลือตะกร้อกับบอลเล่ พ่อบอกว่าเสานี้สามารถใช้ได้สอง สองอย่างเลยก็คือทั้งตะกร้อทั้งบอลเล่ในเสาเดียว แกบอกว่าอยากเล่นอะไรก็ปรับเอา อยากเล่นสูงเล่นต่ำแค่ไหนก็ปรับนะคะ หนูมานั่งตรงจังหวะที่แบบพระอาทิตย์มันอยู่กลางแบบส่องหน้าพอดีเลยครับเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังมาใหม่ ก็คือดินฝั่งนั้น ฝั่งด้านมือหนูฝั่งนี้มันจะต่ำกว่าฝั่งด้านที่รถพ่ออยู่ตอนนี้ เพราะฝั่งด้านนู้นเป็นนานะคะอยากจะบอกว่าแดดร้อนมากเลยนะ อือหือ ควันขโมง เมื่อวานเห็นพ่อปรับไปแล้วรอบหนึ่ง วันนี้ก็ปรับอีกรอบหนึ่ง น่าจะได้ปรับเรื่อยๆ เพราะว่ายังไม่ถูกใจนะคะ โอเคนะคะ แล้วคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ